ตับหวานพี่น้องตับหวาน ผู้สาวสิกินตับหวานนี่
มาจากล่าให้ขอ
ตับหวานพี่น้องตับหวาน ผู้สาวกินตับหวาน
คะน้าเหรอ
แม่นคะน้าผ้าอ้อมผ้าอ้อม
ผาอ้อม
คะน้า
เมื่อแล้วเหลือแต่ซีน
เจ้าก็กินบ่ตับนี่
ตับคน
ขี้อายบะขี้ไม่ได้ขี่กินกุ้งขี่เขาใส่บ่มันปะในกระซ่า
อืม
ลาเจียวบุคุณได้สมัยนี้
แพ้แห้งผู้หญิงกินตับหวานพี่น้อง
ตอนใหญ่เว้ย
เอาเอาเอาตอนนี้ล่ะ
อ่า
เอาเลย
ตับเชเลยวะ
คักว่ะ
ก็น่ากินหมดตำมักแตง
ไอ้สิตับแตก
ตอนนั้นจะมาตอนใหญ่กันแล้ว
ตำแตงชาวชิลีแล้วยังบนอนเราสิตำแตง
จะเป้าคนใดตับซุกมา
เอาอีหางก็เคยอยากได้
ใช้ตับสูตรหันไปหรอบอก
เฮ้ย
เจ๊เอาไปไหม
เมื่อเลย
บอกมาเลย
ก่อน
ยังก่อนจะยังกินอยู่
โอ้
ยังอันหนึ่ง
โดยแจวกับหมอมักใหญ่ So good
ค่อยๆ โอ้โห อย่างนั้นเลย เอ้ย
ข่อยข้างแห้งวะ
เอาดิ
ไอ้สิ
ค่อยๆฟัง
ดีเด้อดีเด้อเอาเด้อเด้อ
สุดยอดเอาบีจะไม่ใช่บีจะไม่กิน
เอ้ย.